จะมาติดกล่องนะครับ ด้วยสายรัดของก๊อกแก๊กนะครับ มันจะมีด้านสั้นนะครับ ส่วนแล้วก็มีด้านยาว นะครับ เราก็เอาตัวของ เนี่ยไปคล้องฝั่งนี้แต่มันตัวใหญ่มาก เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ให้เราเอา ตัวเนี้ยพับไปฝั่งนี้แบบนี้ก็ตามแนวนี้นะครับ แล้วมันจะมีช่องเห็นไหมมันมีตัวแบนๆ2อัน นะครับ ให้เราสอดจากด้านล่างตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาตามนี้ เสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็โยก โยกนะครับ โยก โยกจนคิดว่ามันแน่นแล้ว จริงๆต้องหาอะไรรองเป็น ไม้อัดก็ได้ หรือเป็นแผ่นเหล็ก หรือตะแกรงก็ได้นะครับ รอง เพื่อให้ตัวนี้มันแข็งแรงนะครับ คือโครงของกล่องไลน์แมนรุ่นนี้มันมีโครงเหล็กให้อยู่แล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็โยกสักครั้งก็ได้ นะครับ ถ้าดูว่า มันแน่นแล้วนะครับผมโยกสักครั้ง ได้ไหม ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันสุดแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ดึงตัวนี้ครับ เข้าไปติดไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะแนบตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เราก็ม้วนเก็บ ยาวเหลือเกิน ตัดทิ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าเราคิดว่ามันแน่นแล้วอย่างเงี้ย เราก็ตัดมันทิ้ง ให้มันเหลือแค่นี้พอ ตัดแล้วลนไฟหรือใช้ไม้ใช้มีดนะครับลนไฟให้ร้อนแล้วก็ตัด ตัวนี้ก็จะละลาย พยายามเก็บให้ดี อย่าให้มัน หลุดออกมา เดี๋ยวไปพันกับล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะแข็งแรงประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามีอีกเส้นเนี่ย เรารัดตรงนี้ก็ได้นะครับ รัดทั้งสองเส้น ผมว่ามันจะใจนี่ หรือไม่ก็ ซื้อตะแกรงแต่ผมสั่งตะแกรงมาแล้วแหละ เอาตะแกรงรองนะครับ มันก็จะแน่นขึ้นอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ